สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมนะคะ กล้วยน้ำว้าค่อมค่ะ นะคะ กำลังแบบว่ากลางใบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆเลย นะคะ นี่ค่ะ แต่ต้นนี้ยังไม่มีหน่อนะคะ ต้นยังเล็กอยู่นะคะ เนี่ย กล้วยน้ำว้าค่อมอะค่ะ เท่าที่ ดูจาก พี่ๆหลายคนที่เขาปลูกกันนะคะ เขาก็บอกว่า เวลาปลูกกล้วย ชนิดนี้นะคะ ต้องปลูกกลางแดดแล้วสีเขาจะสวย ถ้าไม่ปลูกกลางแดดอะสีเขาจะแบบหม่นๆเหมือนแบบตัวข้างล่างเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ สีเขาจะหม่นๆไม่สวย แต่ว่าพอเขาถูกแดดเนี่ย สีจากที่หม่นๆเหลืองๆเนี่ยก็จะกลายเป็นสีขาว ส่วนกล้วยชนิดนี้นะคะ สายพันธุ์นี้ของค่อมด่างเนี่ย ใบเขาจะค่อนข้างหนากว่า กล้วยด่างสายพันธุ์อื่น เพราะว่าเขาจะทนเหมือนทนความร้อนได้ดีกว่านะคะ จะทำให้ใบไม่ไหม้ไม่เหมือนพวกฟลอริดานะคะ ใบค่อนข้างที่จะไหม้นะคะ ตานีของนุ้ยก็ไหม้บ้างเล็กน้อยเนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้ก็นี่นะคะ วันนี้ก็จะพามาดูค่อมด่าง ลายกำลังมาเลยนะคะ นี่ค่ะ สูงนิดเดียวเองนะคะ ยังไม่มีหน่อเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะออกแบบสีชมพูชมพูนะคะ สำหรับกล้วยที่ แตกมาใหม่นะคะ หรือแตกใบใหม่เนี่ย นี่นะคะ ก็จะเป็นสีขาวตรงสีขาวตรงนี้ค่ะ จะกลายเป็นสีอมชมพูชมพูทันทีไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยกาบก็จะมีแบบชมพูน้อยๆนะคะ แล้วก็ ขอบของเขาก็จะเป็นสีอมชมพูเนี่ยนะคะ อมชมพูทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วตรงกาบนะคะ นะคะ กาบก็จะเป็นลายด่างแบบชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่มีหน่อเลย อันนี้ อิซูลินนะคะ เป็นกอเก่าอิซูลินที่ขุดไม่หมดมันก็ขึ้นนะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ ให้ปุ๋ยไปนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าฝนตกทุกวันนะคะ ก็เลยไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ นะคะ ต้นยังเล็กอยู่นะคะ อันนี้คุมเพราะว่า คุมความชื้นนะคะ เมื่อก่อนฝนยังไม่ตกนะ นะคะ ตอนนุ้ยได้มานี่คือนุ้ยลงแบบสดๆไม่ได้ชำนะคะ แต่ว่าจะคุมสแลนถ้าเพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังของต้นนี้นะคะ นุ้ยจะคุมสแลนแบบ พอออกจากกล่องนุ้ยก็ขุดสดลงเลยค่ะ คุมสแลนเอาไว้2ชั้นนะคะ จริงๆถ้ากล้วยมีรากแล้วหรือมีรากนิดๆนะก็สามารถลงได้เลย โอกาสที่จะรอดเนี่ยมีโอกาสเกือบ 100% นะคะ นี่ค่ะ บางคนชำแล้วมันตาย เพราะว่าฉะนั้นก็การปลูกเลยแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ย คือได้มาแล้วมันไม่ตาย บางคนชำลงกระถางแล้วมันตายนะ นี่ค่ะ ลองดูค่ะ ได้มาปลูกเลยก็ได้นะคะ สำหรับ กล้วยที่แบบขุดสดมานะคะ อันนี้เป็นแบบขุดสดแล้วก็ส่งมาค่ะ นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยราคาของกล้วยด่างเนี่ย จะผันผวนไปตามความด่างของใบกล้วยนะคะ หรือว่าความสวยของใบกล้วย ยิ่งถ้ากล้วยด่างมากๆ ราคามันก็จะค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่าสิ่งที่คุณได้คือมันด่างหมดเลย แต่ถ้า ราคาก็จะย่อมเยาหน่อยเนี่ย ก็คือจะด่างปะปลาย คือเราก็จะต้องมาเลี้ยงดู เหมือนใส่ปุ๋ยให้เขาสมบูรณ์ที่สุดอะค่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่ว่ากล้วยด่างเนี่ย มันก็จะมีปัญหาว่าบางทีออกมาแล้วมันจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ แต่อันนี้ ยังไม่ได้ออกหน่อนะคะ แต่ว่าเป็นหน่อแบบพี่น้องของคู่นี้ค่ะ คือ มาคู่กันนะคะ เนี่ยค่ะ ติดมาก็เลย แยกออกมาปลูกอีกตัวหนึ่งคือเขียวชอุ่มเลย ตัวหนึ่งก็ ด่างสวยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ทั้งสองต้นนี่คือพี่น้องกัน แต่เดี๋ยวต้องขุดอันนั้นเอาไว้ เพราะว่านี้เอามาชำนะคะ เนี่ยค่ะ หน่อเขียวก็มีโอกาสที่จะด่างนะ เท่าที่หลายๆคน หลายๆคนเนี่ยเขาปลูกบางคนก็เจอด่างบางคนก็ไม่เจอบางคนก็เจอเขียวทั้งหมดอะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับว่า ดวงจริงๆค่ะ นะคะ ลองหากันมาปลูกค่ะกล้วยด่าง แต่ช่วงนี้ราคามันก็จะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะ ลองไปหาหลายๆเจ้าดูเพราะว่าบางทีก็ ถ้าไม่มีคนสั่งจองก็ราคาก็จะอยู่ราคาปกตินะถ้าราคาประมูลเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูง สำหรับณตอนนี้นะปัจจุบันนี้นะคะ ราคาขายยังอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นราคาปกตินะ คะ นี่ค่ะ สวยมากเลย นี่ค่ะ วันนี้นุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะเนี่ยค่ะ พามาชมกล้วยด่างนะคะอันนี้ สูง นิดเดียวเองนี่ค่ะ ก้อนนี้เลย เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเอาแบบว่าข้างๆนี้ออกหมดแล้ว นี่ค่ะ ตอนนี้ให้เขาแบบชุ่มชื้นไปก่อนอันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ